ตอนนี้หลายคนก็เตรียมหาอาชีพเสริมนะคะอาชีพสำรองเพราะว่าณปัจจุบันนี้เขาบอกว่าอาชีพเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว
ครับ อืม อืมครับ
เรียนรู้หลายๆอาชีพเรียนรู้หลายๆวิชาเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกแล้วก็เป็นแหล่งช่องทางในการหาเงินด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เผื่อว่ารอวันหนึ่งการท่องเที่ยวฟื้นคืนกลับมาเราจะได้มีธุรกิจเหล่านั้นไปหาเงินเพิ่ม
อืม อืม ครับ
ที่ฉะเชิงเทราคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เขาร่วมบูรณาการกันกับอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะเพื่อตรวจสถานที่ท่องเที่ยวร่วมกับคณะกรรมการโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวระดับอำเภอ ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานายภูนทรัพย์สมบูรณ์ปัญญานะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านได้เป็นประธานในการตรวจสถานที่ของคณะกรรมการโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวระดับอำเภอท่านลงพื้นที่ไปที่อำเภอเมืองไปยังวัดชัยภูมิธารามหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เรียกกันว่าวัดท่าอิฐนะคะล่องเรือชมทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงเยี่ยมชมวัดจีนประชาสโมสรแล้วก็ไปแวะไหว้พระมหาเจดีย์พุทธวรยานวัดบางปรงธรรมโชติวิการามวัดแห่งนี้สวยงามมากนะคะเพื่อที่จะไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวและข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้านของการท่องเที่ยวมาจัดทำเป็นฐานข้อมูลเพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวในระดับอำเภอแล้วก็พัฒนาไปสู่ระดับจังหวัดรวมไปถึงติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวและร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและศักยภาพด้านของการท่องเที่ยวไปสู่ความเข้มแข็งที่ยั่งยืนหลังจากที่สถานการณ์โควิดนั้นดีขึ้นแล้ว
ครับ
นอกจากนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพร้อมกับคณะกรรมการก็ยังได้เดินทางไปที่อำเภอบางคล้าไปเยี่ยมชมพระสถูปเจดีย์พระเจ้าตากสินมหาราชสักการะพระเจดีย์อนุสรณ์แห่งชัยชนะในการสู้รบกับพม่าไปเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่บุญมีนะคะหมู่บ้านน้ำตาลสดแหมน้ำตาลนี้อร่อยมากไปชมสาธิตถึงการเก็บน้ำตาลสดนะคะหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่สวนมะม่วงเนรัญชยาชชลานะคะไปชมกระบวนการผลิตมะม่วงแปรรูปแล้วก็เดินทางไปที่วัดปากน้ำไปไหว้พระพุทธมหามงคลและเดินทางไปที่วัดบางกระเจ็ดนะคะไปเยี่ยมชมตลาดน้ำบางกระเจ็ดแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งจำหน่ายของท้องถิ่นนะคะไปดูถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและศักยภาพด้านการท่องเที่ยวควบคู่กันไป
อืม
เรื่องของการท่องเที่ยวไปแวะดูที่จังหวัดตราดกันบ้างนะคะนายกัญชัยเทพวรชัยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะท่านก็ประชุมร่วมกันกับคณะอนุกรรมการจัดทำข้อมูลการพัฒนาท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามแนวทางเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกในพื้นที่เกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดซึ่งสำนักงานพื้นที่พิเศษสามสาขาองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือที่เราเรียกกันว่าอพท.ค่ะส่งเสริมและพัฒนาติดตามและประเมินผลการพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะหมาก